คันนี้ผ่อนต่อเดือน
อยู่ประมาณ 6,000 ค่ะ
6,000
6,000 ผ่อนนานๆไปเลยค่ะ เอา 84 งวดก็ได้ค่ะนะ และที่สำคัญดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ
ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.79 เท่านั้น
2.79 เท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เมียว
สวัสดีค่ะพี่เดือน วันนี้เราจะเอา
จ้า
Mazda นะคะ เป็นรถของวัยรุ่นทุกคนชอบ
อือ
ไม่ว่าจะ
จ้า
ใช้ได้ทุกวัยก็ได้อะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวสีบรอนซ์นะคะ
จ้า
ปี 2015 นะคะ Mazda 2 นะคะ ราคาอยู่ที่
ค่ะ
329,000 บาท เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าเป็นยังไงพี่เดือน
จ้า ค่ะ
มีไฟตัดหมอกด้วย
ด้านหน้าสวยเลยนะคะตัวนี้นะ
ไฟหน้าจะเป็นแบบคล้ายๆรมดำเนอะพี่เดือนนะ
อือหือ จ้า
อันนี้ค่ะไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟเดิม ไม่เคยโดนกระเทาะหรือว่า
อือหือ
เปลี่ยนมาใหม่นะคะสำหรับตัวนี้มีสเกิร์ตหรือเปล่าพี่เดือน
ใช่จ้ะสเกิร์ตมีมาหน่อยนึง
มีสเกิร์ตด้านข้างเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะสเกิร์ตค่ะ
แม็กตัวนี้
แม็กเดิมเลยนะคะ
แม็กเดิมนะคะ
มาค่ะไปต่อค่ะไปที่ไฟเลี้ยวค่ะ
ไปค่ะ อันนี้เป็นกระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะคะตัวนี้สีเดียวกับตัวรถ
จ้า อือฮึ
สีเดียวกับตัวรถ มือจับก็สีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับคันนี้
ค่ะ อ่าฮะ
ข้างหลังก็จะเป็นสปอยเลอร์แนบนะคะ
จ้ะสปอยเลอร์สวยงามเลยนะคะตัวนี้เนาะสปอยเลอร์เขาน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น
ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไม่เหมือนตัว ที่กด
ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะรุ่นอื่นจะไปปลดกด
ไม่เหมือนรุ่นอื่นใช่จะไปกดข้างหน้า
ล็อกตรงข้างๆเบาะคนขับนะคะแต่ที่เราสามารถจิ้มตรงนี้เปิดได้เลย
ค่ะแต่อันนี้ ฝาท้าย อันนี้นะคะยางก็ยังใช้ได้อยู่นะอันนี้ยางอะไหล่พวกคู่มือแม่แรงทุกอย่างจะครบหมดนะรถไม่มีการตัดต่อนะคะ
อือหือ จ้ะ
รถสวยสภาพเดิมตูดเดิมไม่เคยชนไม่เคยคว่ำคันนี้ผ่อนต่อเดือน
อยู่ประมาณ 6,000 ค่ะ
6,000
6,000 ผ่อนนานๆไปเลยค่ะเอา 84 งวดก็ได้ค่ะนะและที่สำคัญดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ
ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.79 เท่านั้น
2.79 เท่านั้นเองนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูด้านในกันนิดนึง
มาดูที่ด้านในห้องโดยสารกันนะคะ
ว่า โฉมหน้าเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับคุณ Mazda คันนี้ด้านข้างเห็นไหมคะด้วยความใหม่ของเขานะไม่มีรอยขีดข่วนทุกคันเบาะก็จะเป็นเบาะแดง เบาะเดิมจากป้ายแดง Airbag ABS มีหมดนะคะทั้ง ด้านหน้าข้างๆคนนั่งแล้วก็คนขับที่พวงมาลัยก็มี เก๊ทุกอย่างมีหมดเก็บของได้นะคะแอร์เย็นเพียงพออันนี้ตรงที่ใส่พวก CD นะสาย USB อะไรพวกนี้มีหมดเลยสามารถเชื่อมต่อจากมือถือได้นะคะนี่เห็นไหมเนี่ยปิดไว้เรียบร้อยที่ชาร์จอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้หมด AUX USB ที่จุดบุหรี่มีหมดเลยค่ะพวงมาลัย นี่มันตีฟังก์ชันทุกอย่างสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะคะเห็นไหมส่วนด้านบนก็เป็นอันเดิมนะคะไม่ได้ถอดลงมาฟอกแล้วก็มาตั้งขายไม่ใช่นะคะเดิมหมดเสาด้านข้างทุกอย่างเดิมหมดนะทุกอย่างยังเนียบนะคะไม่มีรอยที่จะแบบว่ารอยขีดรอยดำหรือว่ารอยเปื้อนอะไรไม่มีนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงกว้างพอไหม
เบาะหนังสีดำเนาะภายในสีดำนะคะ
ค่ะ
ตัวรถสีบอลนะคะ สีบอลเงินนะคะ ภายในสีดำเบาะนะเบาะเป็นทรงแบบสปอร์ตอะเหมือนนั่งรถยุโรปเลยนะคะตัวนี้เบาะนิ่มนะเนี่ยดูดิเบาะเขาสวยมากเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญน่ะ เบาะแน่นเบาะตึงมากนะ ไม่มีรอยย่นเลยนะคะตรงนี้นะเหมือนข้างหลังเหมือนไม่ค่อยจะมีคนนั่งอะมะเหมี่ยวนะเนี่ยนั่งสบายด้วยนะและที่สำคัญมีพื้นที่กว้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กว้างเลยนะคะ นั่งสบายเลย มีกระเป๋าใส่สัมภาระใส่กระโปรงใส่เอกสารนะคะ ตรงนี้นะคะ
สามารถที่ใส่เบ็ดเตล็ดได้เลย
ใส่เบ็ดเตล็ดได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เบาะด้านหลังนั่งได้3คนไม่เบียดแน่นอนนะคะ
ได้หมดนะคะ
ตรงนี้นะนั่งกันสบายสบายหลายๆคนเลยนะคะ
จ้ะ
ตัวนี้เนาะ
และเดี๋ยวไปดูพระเอกของเรากันเลยสำหรับคันนี้ตัวไหน
เรามาให้เทียบกันนะสีบอลเงินกับสีขาวเลย
ค่ะ
สีขาวเป็นสียอดนิยมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่อันนี้มันเขาผลิตออกมาเป็นตัวพิเศษหรือเปล่า
ใช่ค่ะนะตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะคะ
อ๋อ
ตัวนี้นะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน Mazda 2 ปี 2013 เขาเรียกตัวอะไรนะพี่ได้ชุดคันนี้จะได้ตัวสปอร์ตได้ชุดแต่งรอบคันได้แม็กไปด้วยนะคะได้แม็กไปด้วยสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างด้านหลังทุกอย่างมีหมดสปอยเลอร์ก็มีนะคะราคาประหยัดมากๆจริงๆแค่จากราคา
ฮะ ตัวสปอร์ต ใช่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
319,000 วันนี้ไลฟ์สดเราให้ราคาพิเศษแค่ 269,000 บาทเท่านั้นย้ำเลยนะคะราคาพิเศษจริงๆนะคะ
เนี่ยค่ะมาที่ล้อแม็กนะเป็น
ค่ะ ลมดำ
ตัวมันใช่ลมดำนะเป็นทรงแบบสปอร์ตอะนะคะตัวนี้นะเป็นตัวพิเศษ
ออกสีเทาๆ
limited เลยนะคะตัวนี้ limited นี่ก็คือสุดยอดของทุกอย่างนะ
ค่ะด้านข้างนะคะจะเป็นกระจกไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นสีนี่เป็นสีขาวกับตัวรถนะคะทำให้ดูกลมกลืนและด้านข้างตัดด้วยสีดำ
ค่ะ อ่าฮะ จ้า
ส่วนมือจับนะคะด้วยความที่มันเป็นสปอร์ตเขาต้องทำทุกอย่างให้มัน
อ่าฮะ
balance กันหมดสีก็เลยเป็นสีขาวนะคะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะสีตัวรถสีขาวคาดด้วยสติกเกอร์ของ Racing นะคะตัวนี้นะใช่มีเฉพาะในรุ่นของ
ค่ะ Racing นะคะ
Limited ตัวนี้ค่ะ
limited เท่านั้นนะคะที่แต่งออกมาแบบนี้
นะคะ ค่ะ
ส่วนด้านหลัง
มีสเกิร์ตรอบคันนะคะคันนี้นะอย่างที่เห็นเลยนะคะมาที่ด้านหลัง
นะคะ สเกิร์ตทุกอย่างรอบคันสปอยเลอร์มีหมดไฟเด็กเบรกของเขานะคะตัวนี้ไฟเบรกก็จะอยู่ตรงนี้ถ้าเบรกปุ๊บก็
จ้ะ ค่ะ อ่า
อ่าฮะเห็นได้ชัดเจน
ไฟเบรกดวงที่3 นะคะตัวนี้เนาะ
นะคะเหมือนกัน
ดูที่ไฟเขานะคะสวยงามมากๆเลยนะคะตรงนี้ห้องสัมภาระชอบมากเลยนะมันกว้างจริงนะ
อือฮึโอเค
กว้างจริงอ่ะนะตรงนี้
เบาะสามารถที่จะพับลงไปได้นะคะ
พับได้จ้ะเบาะพับได้ค่ะนะสามารถพับได้เลยนะเก็บของเก็บสัมภาระได้นะคุณผู้หญิงมีของจุกจิกสัมภาระเยอะแยะรองเท้าก็เป็นสิบคู่และในรถนะกระโปรงกระเป๋าใส่เข้าไปเลยนะสามารถพับได้นะเก็บของได้
นี่เห็นไหม สามารถที่จะพับ ได้สองเบาะเบาะ
ใช่แต่เราพับตัวอย่างให้ดูแค่เบาะเดียวมันสามารถพับได้หมดนะใส่ของได้เยอะๆเลยนะคะตรงนี้สำหรับคนที่ชอบบรรทุกชอบขนนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะมะเหมี่ยว
พับได้สองบะ ไปค่ะ ด้านข้างอันนี้นะคะอาจจะเป็นสีครีมนะคะบุด้วยสีครีมตัดกับตัวรถกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็ก ABS ทุกอย่างครบทุกอย่างจะเป็นไฟฟ้าหมดนะคะด้านข้างก็เป็นกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะไมล์คันนี้อยู่ที่ 65,000 โลนะคะจะเป็นไมล์แท้ปี
จ้า
2013
จ้า
เบาะอันนี้ก็จะเป็นเบาะป้ายแดงนะคะเบาะอันนี้เขาจะทำออกเก๋ไก่มากดูหรูหรานะคะเป็นลายตารางนะคะ
ค่ะ
ส่วนด้านหลังเดี๋ยวภาพโอ้โหด้านหลังสวยงาม
ด้านหลังสวยมากค่ะค่ะ
เบาะเขาไม่เหมือนตัวอื่นนะ
ค่ะอีกตัวหนึ่งที่เราดูก็เป็นเบาะภายในสีดำแล้วดูข้างในมั่นจะดูมืดๆหน่อย
อันนี้เบาะแพงมาก ใช แต่อันนี้มันดูเก๋
ใช่แต่ตัวนี้ดูกิ๊บเก๋มากนะดูฮารุฮารานะคะนะมาที่ด้านบนของเราก็แบบว่า
มันดูหรู
ไม่มีริ้วรอยเลยนะไม่มีเขม่าวควันอะไรเลยนะใสปิ๊ง
ค่ะ จ้ะ
แบบ เหมือนกับแบบ ไม่เคยใช้งานอย่างนี้ดีกว่านะคะตัวนี้นะสำหรับวันนี้นะพี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยวขอขอบคุณมากๆลูกค้าที่ติดตามแต่
อือหือ งั้นวันนี้ จ้ะ
ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์วันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ